สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 420 นะครับพี่ๆนะต้องบอกว่าวันนี้จะแปลกๆหน่อยนะครับคลิปนะครับพี่ๆนะ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับผมมาทำคลิปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะ อุปกรณ์นะครับอะไรอะไรก็ไม่ได้เอามานะพี่นะ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานะพี่นะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับก็มาทำคลิปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ มาอยู่ทางภาคอีสาน วันนี้นะครับก็ได้มาหนึ่งองค์นะครับโอ้โหหลวงพ่อ มาอยู่ไกลเลยนะครับ หลวงพ่อมาอยู่ไกลเลยนะครับ ต้องถือว่าเป็นพระที่สวยคมชัดลึกอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ เป็นพิมพ์นิยม A นะเห็นไหมมีตาพระอินทร์ ตาพระอินทร์ชัดเจนเลยพี่องค์นี้นะ ตาพระอินทร์ชัดเจนเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ เป็นรูปดวงตาเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับพี่นะ เนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่ๆดูนะครับนี่ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับมีคราบตะกันสีดำนะครับ เห็นไหมตามซอกนะครับนี่ ตรงตามซอกรักแร้ซอกคอนี่ครับนี่เห็นไหมขาวขาวเหลืองๆนะพี่ อันนี้เป็นขี้เบ้านะ เป็นดินเบ้านะครับ ดินเบ้าที่เขาเกาะอยู่ด้านนอกนะครับเขาเกาะอยู่ด้านนอก วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ก็อาจจะ ไม่ครบนะพี่นะ อาจจะจู่โจมเลยนะ วันนี้คลิปอาจจะแบบรวดเร็วทันใจนะ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A พี่ดูใบหน้าเลยครับ องค์นี้สภาพโอ้โหถือว่า ผิวอาจจะเปิดนะพี่นะ ผิวอาจจะเปิดอาจจะถูกผ่านการใช้การจับมานะ สัมผัสนะครับ แต่พระยังสวยคมชัดลึกมากพี่ พระยังสวยคมชัดลึกมากนะ เนี่ยเห็นไหมเราจะสังเกตด้วยดวงตาพี่เห็นไหม ตาสองข้างเห็นไหมเขาสูงต่ำไม่เท่ากันนะ ตาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ย เห็นไหมครับ ดูใบหน้านะครับ ดูดวงตาสองข้างนะครับ จมูกนะครับเห็นไหมโด่งเลยพี่ ปากยิ้มสวยงามนะพี่ เห็นไหมคางเหมือนคางคนจริงๆ ซอกคอลึก ใบหูนะครับเห็นไหม ติดชัดเจนพี่ใบหูติดชัดเจนนะครับสองข้างเลยเหมือนพระสังกัจจายจริง ๆ พี่ ไล่ลงมานะครับนี่สังฆาฏินะครับแถวสังฆาฏิเส้นริ้วจีวรนะครับ เส้นริ้วจีวร พี่ๆสังเกตดูเนื้อเห็นไหมเนื้อนี่แตกนะครับ เนื้อนี่แตกเป็นลายสังคโลกเลยนะพี่นะเนื้อนี่แตกเป็นลายสังคโลกเลยตรงสังฆาฏิเห็นไหม นะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ตามซอกนะผิวแห้งๆเดิมๆเลยพี่ อันนี้ดินเบ้านะเหลืองๆเนี่ยตามซอกเนี่ยออกเหลืองๆนวลๆหน่อยพี่เนี่ยเห็นไหมนี่เป็นดินเบ้านะครับ ที่หลงเหลืออยู่นะ ดูคราบต่างๆ พี่องค์นี้พี่ องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเอา 7,500 บาทแล้วกันพี่แบ่งปันเลยนะครับ แบ่งปันเลยนะครับเอา 7,500 บาทพี่ๆท่านใด ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับพี่ แอดไลน์ได้ที่ TTN ภาษาอังกฤษนะพี่นะ ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ TTN 987 TTN 987อ่ะมาดูด้านหลัง เห็นไหมหลังใบหูพี่ ขาวๆเนี่ยเป็นคราบของดินเบ้าที่ถูกซ้อออกนะพี่นะ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงเนื้อเกินตรงเนี้ยพี่สังกติด้านหลังเนี่ยริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยพี่ เนื้อเกินแบบนี้เขาเรียกเป็นเนื้อฉลากนะถ้ามีฉลากแบบนี้แน่นอนครับว่าเป็นพระที่หล่อโบราณจริงๆนะครับ แล้วนี่เห็นพี่เห็นไหมตามซอกเห็นไหมดูตามซอกดิตามซอกริ้วจีวรเห็นไหมครับนี่ดินเบ้านะครับดินเบ้านะครับเดิมๆเลยนะครับดินเบ้าเดิมๆจากการหล่อเลยนะครับพี่ๆนะไล่ลงมานะครับเส้นริ้วจีวรใบหูนะครับดูผิวพรรณนะครับพี่เห็นไหมดูผิวพรรณดูเนื้อหาเลยครับพี่จ๋าโอ้โหราคานี้นะพี่นะราคานี้ต้องบอกว่าองค์หลวงพ่อมาอยู่ถึงจังหวัดอุดรเลยนะพี่บอกเลยว่าองค์นี้ผมได้อยู่ที่จังหวัดอุดรนะผมมาภาคอีสานนะครับโอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหลวงพ่อมาได้ไงนะพี่นะสวยขนาดนี้นะ พี่จ๋า เห็นไหม เห็นไหมครับพี่ๆดูนะครับตามซอกเห็นไหมมีดินเบ้าด้วยเห็นไหม ดินขี้เบ้าด้วยครับเห็นไหม นะครับดูผิวพรรณนะครับตามซอกนะครับเห็นไหม เนื้อมีคราบตะกันสีดำนะครับอมน้ำตาลด้วยนะเห็นไหมครับนี่ตามซอกนะครับนี่ แบบนี้เขาเรียก พระสวยคมชัดลึกนะครับสวยคมชัดลึกแน่นอนพี่ๆจ๋าเห็นไหมครับ องค์นี้นะครับเอาไป 7,500 บาทขอราคาไวๆเลยพี่ 7,500 บาท ราคานี้พี่ๆมีกำลังทรัพย์กันแน่นอนนะครับพี่ๆมีกำลังทรัพย์กันแน่นอนใครพลาดน่าเสียดายผมบอกเลยองค์นี้นะใครพลาดน่าเสียดายจริงๆพี่ ใครพลาดน่าเสียดายจริงๆนะครับนี่ดูใต้ฐานนะครับมาดูใต้ฐานกันเลยนะครับนี่เห็นไหมก้านช่อชนวนหลุมข้างๆเนี่ยคือธรรมชาตินะพี่นะ คือธรรมชาติเลยนะครับก้านช่อชนวนแบบนี้นะครับนี่ คือธรรมชาติเลยด้านข้างมีหลุมๆอย่างเงี้ยพี่สังเกตจินตนาการดูว่าการหล่อนะครับมันก็ต้องมีรอยหลุมมีรอยโพรงเห็นไหม ใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ นะครับพี่ๆแล้วดูด้านข้างพี่เห็นไหมด้านข้างนี่องค์ล่ำเต็มแบบสง่างามเลยนะพี่นะหล่อเลยนะ องค์ล่ำเต็มสง่างามหล่อเลยพี่เห็นไหมครับด้านข้างเห็นไหม ดูริ้วจีวรพี่ค่อยๆไล่ให้ดูนะพี่ๆนะผมค่อยๆไล่ให้ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมโอ้โหยิ้มแบบนี้ยิ้มสยามยิ้มสวยแน่นอนพี่พระนี่รอยยิ้มนี่เปี่ยมไปด้วยเมตตาเลยนะพี่นะหลวงพ่อเงิน เปี่ยมไปด้วยเมตตานะครับเปี่ยมไปด้วยเมตตาเลยนะครับเห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมครับ ดูนะครับพี่ๆนะ ดูให้ชอบนะครับพี่ไม่ต้องเชื่อผมนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมาพี่ดูด้วยสายตาเราเลยนะครับพี่ๆนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับพี่ๆนะ ผมค่อยๆไล่ให้ดูนะครับ ผมค่อยๆไล่ให้ดูผิวพรรณ ดูเนื้อหานะครับ เห็นไหมครับพี่ๆ เห็นไหมตามซอก พี่ๆสังเกตดูตามซอก เห็นไหมมีดินเบ้าเห็นไหม แล้วดูเส้นริ้วจีวรนะครับพี่ ถ้าพระใช้มาช้ำนะพี่นะ พระจะไม่สวยคมขนาดนี้นะ ต้องบอก พระองค์เนี้ยผมสันนิษฐานว่าแค่โดนสัมผัสนะครับ แค่โดนสัมผัสผิวเนื้อนะครับ ผิวพรรณเขาเลยมีการแบบเปิดนะครับเนี่ย แต่ความคมเห็นไหม ความคมใบหน้าเห็นไหมครับพี่ ใบหน้า จมูก ปาก โหนกแก้มนะครับ ใบหู เส้นริ้วจีวรต่างๆนะครับ ยังคมชัดลึกนะพี่นะ ยังคมชัดลึก องค์นี้ใครได้ไปคุ้มสุดๆ คุ้มจริงๆพี่ คุ้มจริงๆนะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มจริงๆ องค์นี้นะครับ ผมเอา 7,500 บาท 7,500 บาทพี่ พี่ๆสนใจทักมาเลยนะครับ ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 ID Line ครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะพี่นะ TTN 987 TTN 987 นะครับพี่ๆ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ